คำที่มีความหมายโดยตรงและโดยในสวัสดีครับน้องๆกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับวันนี้พี่มีความรู้เรื่องคำที่มีความหมายโดยตรงและโดยในมาสอนน้องๆด้วยนะครับถ้าน้องๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยครับน้องๆครับ คำไทยเป็นสิ่งสำคัญในการใช้ติดต่อสื่อสารกันคำมีความหมายได้หลายอย่างอาจเปลี่ยนแปลงได้ตามการนำไปใช้ในการสื่อสารกันเมื่อเรียงเข้าประโยคจะมีความหมายเจตนาของผู้ส่งสารเมื่อน้องๆรู้แล้วว่าคำมีสิ่งสำคัญอย่างไรต่อไปเรามาดูคำที่มีความหมายโดยตรงบ้างดีกว่าครับ คำที่มีความหมายโดยตรงเป็นคำที่มีความหมายที่แปลตามรูปศัพท์หรือความหมายที่ระบุไว้ตามพจนานุกรมตัวอย่างเช่นคำว่าตัดหมายถึงทำให้ขาดด้วยของมีคมโดยไม่ใช้ภาชนะรองนอนหมายถึงเอนตัวลงกับพื้นหรือที่ใดๆ เดินหมายถึงยกเท้าก้าวไปน้ำหมายถึงของเหลวที่ใช้อาบกินและซักฟอกคือน้ำฝนน้ำท่าเรือหมายถึงยานพาหนะที่ใช้สัญจรไปมาในน้ำน้องๆครับเมื่อน้องๆรู้แล้วว่าคำที่มีความหมายโดยตรงคืออะไร ต่อไปเรามาดูข้อสังเกตคำที่มีความหมายโดยตรงกันบ้างดีกว่าครับข้อสังเกตคำที่มีความหมายโดยตรงมีดังนี้คือคำบางคำที่มีความหมายเหมือนกันเช่นคำว่าดอกบัวคำที่มีความหมายเหมือนกันเช่นโกมุดโกมนปทุมอุบล um bon คำว่าภูเขาคำที่มีความหมายเหมือนกันเช่น คีรีสไลด์บันพศภูผาสิงขอนคำว่ายักษ์คำที่มีความหมายเหมือนกันเช่นอสูรรากสดแทดทานบมานคำว่าเมืองคำที่มีความหมายเหมือนกันเช่นบุรีธานีนครปุระกรุง คำว่าเพรคำที่มีความหมายเหมือนกันเช่นมณิมณีพัชระพัชระวิเชียนวชิระวชิระวัชระเห็นไหมครับน้องๆว่าคำที่มีความหมายเหมือนกันนั้นมีอยู่มากมายเลยทีเดียวเอาเลยครับต่อไปเรามาดูคำที่มีความหมายใกล้เคียงกันบ้างดีกว่าครับ คำที่มีความหมายใกล้เคียงกันอาจทําให้ผู้ส่งสารใช้ผิดพลาดได้จึงต้องระมัดระวังในการเลือกใช้คําให้เหมาะสมถูกต้องคําที่มีความหมายใกล้เคียงกันเช่นคําว่ากีดกันและกีดขวางคําว่ากีดกัน,กกนหมายถึงกันท่ากันไม่ให้เป็นไปได้และคําว่ากีดขวางหมายถึงทําให้เกะกะเครื่องก้านถนนหรือทางเดินเครื่องกีดขวาง แจ้งและประกาศแจ้งหมายถึงบอกรู้กระจางสว่างชัดประกาศหมายถึงแจ้งให้ทราบทั่วไปเป่าร้องโปรดและกรุณาโปรดหมายถึงบอกกล่าวขอร้องหรือวิงวอนอันเป็นประโยชน์หรือเกิดผลดีแก่ผู้ฟังกรุณาหมายถึงบอกกล่าวขอร้องหรือวิงวอน อันเป็นประโยชน์หรือเกิดผลดีต่อผู้พูดเกี่ยวดองและเกี่ยวข้องเกี่ยวดองหมายถึงเกี่ยวข้องกันทางเขยหรือสะพ้ยเกี่ยวข้องหมายถึงติดต่อกันมีส่วนร่วมอยู่ด้วยกันยืดยาวและยืดเยื้อยืดยาวหมายถึงยาวมากเช่นพูดเสียยืดยาวพรรณนาสรรพคุณเสียยืดยาว ยืดเยื้อหมายถึงนานเกินควรไม่ใคร่จะจบสิ้นชักช้านานเวลาและข้อสังเกตคำที่มีความหมายโดยตรงสุดท้ายคือคำที่มีความหมายตรงข้ามกันครับคำที่มีความหมายตรงกันข้ามจะช่วยเน้นให้เห็นความขัดแย้งชัดเจนมากยิ่งขึ้นตัวอย่างเช่นคำว่าโง่ คำตรงข้ามของคำว่าโง่คือฉลาดต่อไปคือคำว่าอ้วนคำตรงข้ามของคำว่าอ้วนคือผอมต่อไปคือคำว่าแพ้คำตรงข้ามของคำว่าแพ้คือชนะต่อไปคือคำว่าขาวคำตรงข้ามของคำว่าขาวคือดำและสุดท้ายคือคำว่าร้อนคำตรงข้ามของคำว่าร้อนคือหนาว เอาเลยครับน้องๆเมื่อสักครู่นี้เราได้เรียนรู้เรื่องคำที่มีความหมายโดยตรงกันไปแล้วต่อไปเรามาดูคำที่มีความหมายโดยในกันบ้างดีกว่าครับความหมายโดยในคือความหมายไม่ตรงตามรูปคำแต่มักใช้เป็นคำเปรียบเทียบหรือเป็นสำนวนต่อไปเราดูตัวอย่างคำที่มีความหมายโดยในจากประโยคต่อไปนี้เขาฉีกหน้าเพื่อนในที่ประชุม คำว่าฉีกในที่นี้หมายความว่าทําให้ได้รับความอับอายเป็นการเปรียบเทียบกับลักษณะอาการการขาดแยกออกจากกันต่อไปคือยาย่ากําลังเป็นดาวเด่นของวงการคําว่าดาวในที่นี้มีความหมายว่าบุคคลที่เด่นในทางใดทางหนึ่งเป็นการเปรียบเทียบกับสิ่งที่เห็นเป็นดวงมีแสงระยิบระยับในท้องฟ้าเวลามืด ต่อไปคือลูกคือดวงใจของพ่อแม่คำว่าดวงใจในที่นี้หมายความว่าสิ่งสําคัญที่สุดเป็นการเปรียบเทียบกับใจซึ่งเป็นอวัยะวะที่สําคัญของร่างกายต่อไปคือเธอสวยดุดเทพธิดาคำว่าเทพธิดาในที่นี้หมายความว่าความดีความสวยที่สุดเป็นการเปรียบเทียบกับความงามของเทพธิดาซึ่งมีความสวยงามที่สุดบนสวรรค์ และสุดท้ายคือคุณนายคนนี้เข้มมากคําว่าเข้มในที่นี้หมายความว่าไม่ยอมเสียเปรียบใครเป็นการเปรียบเทียบกับรสชาติของเกลือเป็นยังไงบ้างครับน้องๆได้เห็นถึงความหลากหลายของภาษาไทยกันแล้วน้องๆครับสำหรับวันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องคําที่มีความหมายโดยตรงและโดยนายกันแล้วน้องๆอ,อ,อย่าลืมกลับไปทบทวนอย่างสม่ำเสมอด้วยนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ